อุ้ยไอตัวนี้อีกแล้ว โอ้ยอุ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 ้ยเจอพ่อมดด้วย ฮึบเอาล่ะยินดีต้อนรับสู่ EP ที่ 22 แล้วก็วันนี้เข้าสู่วันที่ 53 นะครับทุกคนแล้วก็ใน EP นี้ผมจะมาทำการต่อเติมบ้านของผมนะครับแล้วก็ฟาร์มพวก monster ตอนกลางคืนเหมือนเดิมแล้วก็เรามี golem เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราทำที่ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันไม่น่าจะหนีไปไหนได้แล้วครับขอเก็บบล็อกเหล็กไว้ก่อนเลยเพราะว่าเราคงไม่ได้ใช้ในเร็วๆนี้แล้วก็เราได้โล่มา2อันเพราะว่าคลิปที่แล้วเราไปตีไอตัวโครงกระดูกตายอะนะเราก็เลยได้โล่มันมานะครับขวาน enchant นี่เราเก็บเอาไปใช้เลยก็ได้โอเคตอนนี้เราต้องใช้ไม้ระหว่างรอตอนมันมืดนะครับผมว่าน่าจะทำบ้านทำอะไรไปก่อนในระหว่างที่รอมืดพอมันมืดเมื่อไหร่ผมก็จะไปฟาร์ม monster ต่อไปไหนดูซิว่าตรงไหนที่เราน่าทำเพิ่มต่อเติมด้านหลังให้มันดูเป็นอาณาจักรของเรามากขึ้นแล้วกันตรงนี้เป็นฟาร์มเป็นสวนของเราผมจะต่อเติมตรงนี้โอเคมันอาจจะมันดูเตี้ยไปปะดูอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ทำเป็นขอบแล้วกัน เฮ้ย จะทำเป็นขอบแป๊บนึงโอเค ไม่ต้องหาแบบความสวยมากมายก่ายกองนะครับเพราะว่า mod นี้นี่ผมไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้มันสวยหรืออะไรเลิศเลอขนาดนั้นเพราะว่าใช้ชีวิตปกติก็ใช้ลำบากอยู่แล้วโอเคทำเป็นกรอบมานี้น่าจะได้แล้วเราก็ยื่นเป็นโครงบ้านออกมาด้านนอกน่าจะดีโอเคงั้นผมยื่นเป็นโครงบ้านออกมาด้านนอกแล้วกันน่าจะใช้ได้ปั๊บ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 รู้สึกว่าเวลาเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งในเกมเนี่ยบรรยากาศมันจะมืดเร็วเป็นพิเศษยังไงก็ไม่รู้นะผมรู้สึกว่ามันมืดเร็วมากๆเลยไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะแต่ว่าพอผมเริ่มแบบก่อสร้างหรือทำอะไรก็ตามอ่ะมันจะมืดเร็วมากๆเอา ทอดมันนี่ก่อนเอาทีนี้ขึ้นไงอะขึ้นไงอะขึ้นยังไงล่ะทีนี้ต้องอ้อมไปขึ้นตรงนู้นตกทีนึงนี่ลำบากเลยไป golem ไปไหนละโอเค golem เรายังอยู่กับที่นะผมกลัว golem ผมหลุดไปไม่ใช่อะไรหรอกเพราะผมมีแผนว่าจะทำไอ้นี่ด้วยครับ เขาเรียกว่าฟาร์ม snowman ผมว่าผมทำในคลิปนี้น่าจะได้อยู่มั้ง snowman เอาไว้ยิงพวกซอมบี้นะผมอาจจะทำไว้ด้านนอกถึงมันจะ damage ไม่ค่อยเยอะมากมายก่ายกองแต่มันก็สามารถช่วยเราได้ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำ snowman ไว้ตรงนี้ผมก็จะทำเป็นที่เก็บของแล้วกัน ที่เก็บของที่เก็บข้าวโอ้ยฝนตกไม่ค่อยชอบบรรยากาศตอนฝนตกเลยครับมันมืดเกินไปผมว่ามันทำให้วิสัยทัศน์การมองลำบากมากๆโอเคไม้เรามีเยอะมากต้องใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดปั๊บปั๊บปั๊บ โอเคปักทอดไปสักนิดแล้วกันจะได้ไม่มืดจนเกินไปตาอะไรอะ Herobrine เหรอ Herobrine ปะ ใช่ครับ Herobrine จ้องสักไกลแต่เห็นตาขาวๆตา Herobrine กลับบ้านเราก่อนเนี่ยพูดเหมือนอยู่ไกลเลยนั่นไหนผมก็ทำตรงนี้งั้นผมทำเป็นทางขึ้นไปเลยแล้วกันผมถมไปเลยดีกว่าปึ๊บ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 แล้วก็เดี๋ยวทำบันไดขึ้นตรงนี้น่าจะได้โอเคทุกคนตอนนี้เป็นเวลากลางคืนแล้วก็ได้เวลาที่ผมจะต้องออกล่าแล้วล่ะในการฟาร์ม monster ต่างๆขอท้อสักอันแล้วกันนะมาได้เวลาออกล่าเอาลูกไปด้วยตัวหนึ่งแล้วกันไม่อยากเอาไปเยอะเท่าไหร่ golem ผมโอเคยังอยู่ข้างล่างอยู่มาไหนดูซิค่ำคืนที่ฝนตกจะมีอะไรให้ผมออกล่าบ้างผมอยากได้แมงมุมนะคลิปที่แล้วจนถึงคลิปเนี้ยผมก็ยังคงหาแมงมุมไม่ได้ เป็น ค่ำคืนที่มืดมนมากๆเลยครับมีแต่หิมะไม่มี monster ในคืนหิมะตกทำไมมันดูเงียบแปลกๆมันไม่มี monster เลยครับทุกคนมันมืดมากครับผมลองไปดูฝั่งนู้นแล้วกันผมก็คาดหวังว่าจะเจอ monster ที่ไม่ใช่ creeper โอเคไม่ monster ก็แมงมุมอ่ะต้องการที่สุดคือแมงมุมเพราะว่าใยแมงมุมผมจะเอามาทำเป็นธนูไงมันยังไม่พอระหว่างที่ใครดูคลิปนี้อยู่นะครับก็บอกว่าช่องเรามีระบบสมัครสมาชิกแล้วก็ใครอยากสนับสนุนก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาเป็นครอบครัวของช่องผมได้นะครับจะได้ยศเท่ๆไว้คอมเมนต์ได้ด้วยนะครับทุกคนถือว่าเป็นการ support อีกช่องทางหนึ่งนะครับแล้วก็ผมขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเอ้ยผมว่าค่ำคืนที่ฝนตกมันแปลกๆนะมอนมันไม่ค่อยเกิดนะครับ monster ที่เกิดก็จะมีแต่แบบ monster ระดับล่างๆอ่ะไอระดับเป้งๆไม่มาเลยอ่ะปกตินี่มันเจอทีละ 4-5 ตัวเลยนะตัวระดับเป้งๆผมเนี่ยอ๋อน้องตาเหลืองผมอยากได้แมงมุมมากๆเลยก็ยังไม่เจอคืนนี้จะต้องเอาแมงมุม เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยวอุ้ยอุ้ย ตัวอะไรไม่รู้ กัดมันลูกพ่อ เออ เอานี่ด้วยตัวใหม่เหรอ หรือว่าเป็นตัวเก่าผมไม่มั่นใจ โอเค drop อะไรมาเมื่อกี้นี้ drop dark rose เป็นไม้ดำไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรนะครับ <coughs> แต่ว่าเก็บไว้ก่อนได้ใช้ประโยชน์แน่บึ้มบึ้มอุ้ย ซอมบี้มาข้างหลังอีก เอาเนื้อซอมบี้มาก่อนให้ลูกผมก่อนตัวอีกตัวอยู่ไหนอะ เอาไป โอ้โห เยอะเหลือเกินไอซอมบี้ตาขาวเนี่ยมันจะอึดกว่าซอมบี้ทั่วไปประมาณนึงเลยนะครับ แมงมุมอยู่ไหนอะแมงมุมอยู่ไหนเวลาฝนมันอุ๊ย กัดมันลูกพ่อ เวลาฝนตกแล้วมองทางลำบากลำบากวันนี้ผมไปนอนที่หมู่บ้านวิลเลจเจอร์ดีไหมไปค้างแรมที่หมู่บ้านวิลเลจเจอร์ที่เราเคยไปเมื่อนานมาละ นั่นไงมีกองไฟอยู่ข้างหน้าโอ้ เกือบตกหลุมแล้วผม ไม่ได้มานานนะเนี่ยหมู่บ้านตรงเนี้ย มีเตียงนอนด้วยโอเคงั้นผมนอน save เลยแล้วกันเพื่อให้มันเช้าเร็วๆโอเค ไหนๆก็มาแถวนี้แล้วก็ขอสำรวจหน่อยแล้วกันแมงมุมเราไม่เจอเราก็ปล่อยไปก่อนตรงนี้ผมสำรวจไปแล้วแหละแต่ว่าฝั่งตรงนู้นน่ะผมยังไม่ได้สำรวจครับหนึ่งนะขอแวะเอาถ่านนิดนึง ตรงนู้นน่ะด้านบนน่ะเหมือนเสบียงผมจะเหลือน้อยลงเรื่อยๆแล้วนะผมแทบจะไม่เหลือเสบียงแล้วโอ้นี่ไงแมงมุม เอามัน สุดยอดครบแล้วครับใยแมงมุมผมมาไหนดูซิว่าข้างๆนี้มันมีอะไร มีซอมบี้ตัวหนึ่งว่าแต่ทำไมมันไม่โดนแดดเผาวะเนี่ยอยู่ใต้ต้นไม้เหรอมีถ้ำถ้ำนี้ผมก็เคยเข้าไปแล้วเพราะว่ามันมีทอสผมอยู่ผมจะไม่เข้าแล้วกันที่ที่ผมเคยไปแล้วผมก็จะไม่ไปอีกกลัวหลงจังเลยทำสัญลักษณ์ไว้ก่อนมีดอกไม้อยู่ตรงนี้แต่ไม่มีของที่เราต้องการเลย โอเคถ่าน ได้ใช้อยู่ถ่าน เราจะไม่อยู่ให้มืดนะ ตอนกลางคืนมันอันตรายอะ ว่าไงลูกพ่อในถ้ำนี้มีอะไรหรือเปล่า เสียงก้องกังวานมากอุ้ยมีถ่านอีกอะเก็บมาเยอะๆตุนถ่านก่อน อุ้ยเหมืองใหญ่นะเนี่ยข้างล่างนี่เป็นเหมืองใหญ่เลยครับแบบใหญ่เลยอะแบบปะเอกเลยอะทอสผมไม่ค่อยเยอะด้วยดิมีทอสจำกัดมากผมอะ เป็นถ้ำที่ไม่น่าจะมีอะไรหรอกแล้วก็ถ้าเกิดว่าผมสำรวจผมคงต้องเตรียมของมามากกว่านี้ผมไม่ได้เตรียมอะไรมามากมายก่ายกองเลยเพราะฉะนั้นผมยังไม่สำรวจแล้วกันกลับบ้านก่อนดีกว่ากลัวหลงทางแต่ถ้าฝนตกอีกนี่ผมหลงแน่ๆครับถ้าฝนตกเพราะฉะนั้นผมกลับบ้านก่อนอาหารก็ไม่ค่อยมีอุ้ยหมูแหมอยากจะล่อกลับบ้านจริงๆเลย จะล่อหมูกลับบ้านจริงๆผมจะไม่หลงทางใช่ไหมผมจะไม่หลงทางใช่ไหมบอกผมด้วยว่าผมมาถูกทางอ่ะใช่ไหมโอเคถูกแล้วมีทอสอุปสรรคเดียวในการเล่น Minecraft ของผมก็คือผมเป็นคนหลงทางง่ายมากก็คือผมห่างจากบ้านไม่กี่บล็อกอะผมก็หลงแหละนี่จริงๆเลยนะว่าแต่ผมไม่ได้จะฆ่าวิลเลจเจอร์แถวนี้นะมันหายไปไหนหมดไม่ได้ฆ่าวิลเลจเจอร์ด้วยจำได้ว่ามันจะมีวิลเลจเจอร์ตัวหนึ่งที่โดนสิงอะอยู่หลังนู้นอะไม่รู้ว่าตอนนี้มันจะยังอยู่หรือเปล่าไปดูหน่อยดีกว่าว่ามันยังอยู่หรือเปล่า มันจะไม่อยู่แล้วนะไปไหนแล้วก็ไม่รู้โอเคกลับบ้านจริงๆละไม่แวะวอกแวกไหนละกลับบ้านเรากันลูกพ่ออาหารจะหมดขอเตรียมอาหารก่อนเดี๋ยวจะต้องลงเหมืองไปหาเหล็กเพิ่มอีกเหล็กเราก็ร่อยหรอลงทุกวันแต่ผมว่าภูเขาลูกนี้มันยังเหลือเหล็กมาจากจะกลับบ้านก็ไม่ได้กลับแล้วทีเนี้ยแต่ของกินมันไม่พออ่ะโถเอ้ยแวะกลับไปเอากินของกินก่อนที่บ้านก่อนก็ได้แล้วค่อยกลับมาฟาร์มเหล็กของกินดันไม่พอ โอ้ โดนน้องหมาเอาเนื้อไปกินลูก โอเคกลับบ้านก่อนแต่ผมจะมาถางเหล็กมันยังมีเหล็กอีกมหาศาลที่ผมยังไม่ได้เอาผมจำได้กลับบ้านเรากันกลับบ้านเรากันหลอดอาหารผมก็ลดลงเรื่อยๆแล้วอย่าโผล่มานะฮีโร่บายเก็บเบอร์รี่กัน โอเค ว่าไงจ้าโกเลม เอาไป เพาะพันธุ์ไก่ ไก่เพียบก็เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มมันฝรั่งแล้วกันโอเคไปฟาร์มของกินกันต่อเราจะกินมันเผา โอเคเพื่อความเร็วเราจะเผามัน2เตา ตอนนี้มีเหล็กเผาไว้เยอะเลยของกินแล้วก็เดี๋ยวทำที่ขุดเหล็กไปอันหนึ่งไปฟาร์มเหล็กต่อทีนี้ก็รอแค่มันเผาสุกครับพอมันเผาเราสุกเราก็จะไปฟาร์มเหล็กได้อย่างสบายอกสบายใจฟาร์มไก่ไปในตัวเลยแล้วกัน ออกมาออกมาจะให้ไก่แบบมันเลือกชีวิตของมันเอง ออกมาออกมาฮีโร่บายสิงร่างแล้วไงได้มา5ชิ้นลุกขึ้นมาก่อนลูก นั่งลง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 อ้าว โอ้ยมันว้ามาตีผมต่อหน้าเลย ยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยยังไม่ทันได้ทักทายก็ว้ามาซัดกันซะแล้วไป19ชิ้นก็น่าจะพอจะมืดแล้วด้วยไม่เป็นไรมืดๆระหว่างกลับบ้านผมก็จะได้ฟาร์ม monster มาในตัวด้วยระหว่างไปเอาเหล็กแล้วก็ EP ที่23เนี่ยผมกะว่าจะเป็น EP ที่ผมออกไปสำรวจให้มันไกลบ้านกว่าเดิมนะผมคิดว่าจะเป็น EP แห่งการสำรวจอีกครั้งหนึ่งเราไปสำรวจโลกทะเลแล้วก็จริงครับแต่ว่าเรายังไปไม่สุดนะโลกทะเลเอาเราไม่ได้หยิบทอสมาโลกทะเลนี่เราไปแล้วแต่ว่ายังไม่สุดนะครับมันยังไปได้ไกลกว่านั้นอีกแล้วก็โลกบนดินก็ยังมีอีกเยอะที่เรายังไม่ได้ไปเพราะฉะนั้น EP หน้าเนี่ยผมจะแบบพกแต่กับข้าวอาหารติดตัวไว้แล้วผมก็จะไปสำรวจแบบไกลๆเลยแล้วก็จะจำพิกัดไว้ผมตายผมก็ warp กลับบ้านแค่นั้นเองผมจะไม่เอาของไปเยอะเพราะว่าผมกลัวที่ตัวเองจะตายแล้วของหายนะเพราะฉะนั้น EP หน้านี่คือจะได้เห็นสิ่งแปลกใหม่เนี่ยเยอะแน่นอกจากพวกปีศาจต่างๆที่ได้เห็นกันในหลายๆคลิปที่ผ่านมานี่เราไปเสียเวลากับการฟาร์มของสร้างบ้านฟาร์มข้าวฟาร์มเหล็กลงเหมืองนิดหน่อยอะไรพวกนี้เราไปเสียเวลากับตรงนี้พอเราไปสำรวจเราก็สำรวจได้แค่นิดเดียวแต่หลังจากนี้เราจะได้สำรวจเยอะๆแล้วครับเพราะของเราก็เริ่มก็จริงๆก็ยังไม่ได้เริ่มจะมีอะไรบ้าง เพชรก็ยังไม่มีแต่ว่าเหล็กเราก็มีมาประมาณนึงแล้วออกไปไกลกว่านั้นอาจจะเจอของที่ดีกว่านั้นก็ได้เห็นว่ามันสามารถทำอาวุธปีศาจได้ด้วยนะผมก็คิดว่าจะทำเหมือนกัน โอ้โหแล้ว warp มาพอดีนะลูกพ่อหวังว่าจะไม่มีแพะปีศาจนะ ไม่มี กัดมาลูกพ่อ ผมจะไปฟาร์มเหล็กก่อน มีปีศาจแมลงวันตรงนั้น ตัวหนึ่งแล้วก็อะไรตาขาวๆอ่ะเคลื่อนที่ได้เร็วด้วยคุณดูครับตัวอะไรตาขาวๆแล้วเคลื่อนที่ได้เร็ว แหมอยากไปดูจริงๆหุ้ยลวก สมพรปากไหมล่ะอุ้ย creeper โครงกระดูก โอเคแหมอยากไปดูจริงๆแล้วก็ล่วงลงมาเลยโอ้ยทำไม creeper มันเยอะอย่างเงี้ย แมลงวัน ฮึบ อือ โอ้ตรงนี้ถ่านเยอะขอแวะเอาถ่านก่อน โอ้ยถ่านตรงนี้เยอะถ่านตรงนี้เยอะ ใช้ได้แบบอูฟูตรงนี้แต่เหล็กไม่ค่อยมีเลยมีอะไรอีกป่ะข้างล่าง ไหนถ่านไม่มี monster แล้วหมอกมันเริ่มลงแล้วครับทุกคนผมเริ่มมองไม่ค่อยเห็นอะไรแล้วเฮ้ยตรงนี้มีถ้ำด้วยเหรอ ไม่อยากจะจำได้ว่าตรงนี้มันเคยมีถ้ำด้วย อ๋อเป็นถ้ำตันอุ้ยเจอเหล็กผมว่าหลังๆนี่ monster มันไม่ค่อยชุมเท่าไหร่นะถึงมันจะมีก็เหอะแต่มันไม่ค่อยเยอะเลยอะผมรู้สึกว่ามันน้อยมากเลย monster ไปเราออกจากถ้ำกันลูกพ่อตอนกลางคืนนี่เป็นอะไรที่ทำให้เราหลงบ้านง่ายมากนะผมบอกไว้ก่อนมันมืดนะครับ ตัวอะไรอะ ตาเหลืองๆแล้ววิ่งได้ เมื่อกี้มันผมจะเห็นเป็นตัวเลยนะเหมือนผมจะเห็นเป็นตัวนะเมื่อกี้เนี้ยแล้วมันก็วิ่งหนีไปแต่ก็ช่างมันเถอะ creeper อีกอะ ผีกระดูก โอเค โอ้เหล็กสุดยอดได้ผมว่าผมเดินผ่านไปแล้วนะไอจุดที่มันมีเหล็กแต่ทำไมผมเพิ่งเห็นก็ไม่รู้ใส่ผีบางตาบริเวณนี้มี monster ไหมไม่มีนะ โอเคไม่มีตัวอะไรให้น่าสงสัยโอ้เหล็กอีกแล้ว ยอด อุ้ย ทุกคนได้ยินปะเมื่อกี้มันมีเสียงเท้าวิ่งมาหาผมแบบตึกตึกตึกเลยอะเดี๋ยวผม replay ให้ฟัง อุ้ย อุ้ยคือมันมีเสียงเท้าวิ่งมาหาผมแบบ อะไรอะวิ่งแบบตึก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 เลยเมื่อกี้ใกล้มากแล้วผมใส่หูฟังแล้วเสียงคือเสียงมันใกล้ใกล้แบบใกล้ผมมากวิ่งไล่หลังผมมาเลยเมื่อกี้ขนลุกเลย โอ้ขนลุกเลยอะไม่เห็นตัวแต่ทำให้ผมแบบตกใจได้อะตรงนี้มันสามารถทะลุตรงบ้านเราได้ผมจำได้ว่าไงจ๊ะ ฮะโอ้โหตาขาวๆเพียบตัวอะไรเป็นตัวอะไรบ้างวะนั่นน่ะ เขาก่อน ซัดก่อน อุ้ยไอตัวนี้อีกแล้ว โอ้ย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  โอ้ยเจอพ่อมดด้วย ฮึบ นี่พ่อมดจุ๊บจุกจุกจุก อุ้ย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  ผมโดนลุมแป๊บนึงนะ แป๊บนึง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  โอ้ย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  โอ้โหเจอศึกหนัก แต่มันก็ไม่คณามือผมหรอกนะไอ้พวก monster แนวล่างอย่างนั้นอ่ะมันจะไประคายเคืองชุด enchant ของผมได้ยังไงล่ะถึงจะไม่ได้ยัดสมุดก็เหอะไปใกล้เช้าแล้วครับทุกคน อ๋อเจอพ่อมดอุ้ยอุ้ยอุ้ย เจ็บนะ เจ็บนะอู้เจ็บเจ็บเจ็บ หลบก่อนหลบหลังต้นไม้อุ้ยมันเสกสมุนได้ ปุ๊บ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  โอ้ย ขยันจริงๆไอ้โอเค โอ้ มาอีกแล้ว มาทั้งคืน แต่แปลกที่ผมไม่ค่อยเจอมอนตัวใหญ่เลยแต่ก็คิดอีกมุมหนึ่งมันก็ดีเหมือนกันนะถึงบ้านแล้วครับทุกคนถึงบ้านเราแล้วถึงบ้านเราแล้วเก็บข้าวเก็บของที่ได้มา golem เรายังอยู่ปะเนี่ยโอเค golem เรายังอยู่ ได้เหล็กมา18ก้อนเอาเหล็กมาเผาก่อนเลยมันฝรั่งช่างมันก่อนเหล็กไปเผาก่อน18ก้อนเรามาดูกันซิว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง เราไม่สามารถดูของมากกว่านี้ได้เลยเหรอผมอยากรู้ว่าของแปลกๆที่เรา craft ได้อีกเนี่ยมันมีอะไรบ้างเราสามารถ craft หมวกได้ถ้าเรา craft หมวกแบบนี้มาแล้ว Herobrine มันจะตีแล้วปะเราต้องใช้หัว Wither ด้วยเอาไว้ก่อนเลยถ้าใช้หัว Wither ส่วนอาวุธอาจจะต้องเป็นโต๊ะ craft พิเศษมันจะมีพวกอาวุธ monster แบบปีศาจอะไรพวกนี้ด้วยแล้วหมาผมขู่อะไรก่อนนึกว่า Herobrine มาผมว่าผมมี snowball ผมไม่เคยทำ snowball เลยเนี่ยพอดีผมจะทำ snowman ครับผมก็ไม่แน่ใจนะผมไม่ได้ craft snowman นานละเสก snowman นานแล้วไม่แน่ใจว่าใช้วิธีเหมือนกันกับที่ผมคิดหรือเปล่าเอาไม่ออกเป็นก้อนไหมมันต้องไปขุดที่มันเป็นไอ้นี่สินะที่มันเป็นชั้นตื้นๆ ทุกคนเห็นเหมือนที่ผมเห็นไหมครับเห็นเหมือนที่ผมเห็นไหมครับ พี่ Herobrine เขามาหาผมบ่อยนะหลังๆนี่เขาพี่แกมาหาผมบ่อยนะถ้าผมโยนของให้พี่แกพี่แกจะเอาไหม ผมลองโยนของให้พี่แกดูถ่ายรูปด้วยหน่อยครับแชะ Herobrine อ้าว เอาไปซะแล้ว โธ่ ไปนี่ที่ผมต้องการพวกนี้แหละเอามาเลยจำนวนมหาศาล ปับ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  พอหรือเปล่าเนี่ยไม่พอค่อยเอามาเอาใหม่ไอตัวหนังสือ Herobrine นี่มันชักจะเยอะเกินไปแล้วนะมันชักจะเยอะเกินไปแล้วนะรู้แล้วว่าเป็น Herobrine แต่แบบมันจะเยอะเกินไปแล้วนะแล้วก็เอาฟักทองมานะส่วนฟักทองของเราโอเคเราต้องทิ้งเบอร์รี่แล้วกันวิธีการ craft snowman ไม่รู้ว่าผมจะยังจำได้หรือเปล่านะก่อนอื่นเหมือนเราจะต้องตัดหน้าตรงนี้ก่อนแล้วก็ตัดแล้วก็เก็บเอาเก็บเข้ามา มันทำเป็นบล็อกยังไงนะผมลืมวิธีทำบล็อก อ๋อวางไว้4ช่องเอาให้หมดเลยแล้วกัน เราได้มา เยอะมาก โอเคมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่าเหมือนจะอย่างนี้ปะ โอเคนี่ไง snowman ของเราโผล่มาแล้วครับทุกคนทีนี้เราต้องทำรั้วล้อมรอบไว้เพื่อป้องกัน snowman ของเราออกไปตุยนะแล้วเราจะทำเป็นป้อมปราการไว้นอกบ้านเลยดูกันมาดูกันมาดูกันมาดูกันทุกคนมาดูกันจะเอาไว้ตรงนี้แล้วกันตรงนี้แล้วกันให้มันยืนแบบ เหมือนยืนเฝ้าบ้านอะอารมณ์ประมาณนั้น1 2ปึ๊บโอเคยามเฝ้าบ้าน นี่ไงยามเฝ้าบ้านของเราเฮ้ยหวัดดีน้อง snowman สุดน่ารักของเราอุ้ยโอเคครับทุกคนเรามียามเฝ้าบ้านแล้วเดี๋ยวผมจะต้องทำไว้ล้อมๆบ้านเลยอีกตัวนั้นไปไหนแล้วน้องเดินไปไหนแล้วน้องจะหาทางออกหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวผมจะทำฝูง snowman มาปกป้องบ้านน่าสนใจดีนะก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันแล้วคลิปหน้าเนี่ยผมจะออกประจนภัยไปไกลๆนะครับแล้วก่อนที่จะออกไปเดี๋ยวผมจะทำฝูง snowman ไว้ในบ้านแบบเยอะๆเลยปกป้องบ้านสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบายบายครับจุ๊บมั่วอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ